ทุกคนเราเพิ่งได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เว้ย เกี่ยวกับออฟฟิศแต่ไม่ใช่ออฟฟิศธรรมดาที่ดูน่าเบื่อนะ The Auditor Audit ปิดคอร์รัปชันเนื้อหาสั้นกระชับได้ใจความแล้วมันเวอร์ ถ้าใครชอบแนวสืบสวนสอบสวน หรือชอบแนวที่สมองทำงานหนัก เชิญมาทางนี้ค่ะ คือปกติเราจะเห็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนที่จะเป็นตำรวจนักสืบอัยการใช่ปะ รอบนี้มาเป็น audit จ้า หรือคนตรวจสอบบัญชีของบริษัทนั่นแหละ ทีมตรวจสอบแม่งโคตรเจ๋ง แต่ละคนก็คือ ซีรีส์เรื่องนี้พาเราไปรู้จักกับสองตัวละครหลักที่ความคิดความอ่านก็คือต่างขั้วกันอย่างชัดเจน คนแรกเลยนะ ก็คือหัวหน้าชิน ชินทาคยุน โคตรจะเนียบ โคตรจะเข้ม หน้าก็คือ อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ฉลาดมาก audit รุ่นเก่า ฝีปากจัดจ้านกำจัดหนูในบริษัทได้ครบเกลี้ยง แม้แต่เจ้านายพี่แกก็รวบจ้ะ ถ้าทำให้บริษัทล่มจม ส่วนอีกคนกูฮันซูหนุ่มน้องใหม่ไฟแรงมีความฝันว่าอยากไปอยู่สำนักงานอีกที่หนึ่งที่ต่างประเทศ ซึ่งจะพยายามทำงานอย่างหนักแต่เริ่มแรกคือยังไม่เข้าใจบทบาทของทีมตรวจสอบเลยด้วยซ้ำเนื้อเรื่องดำเนินให้ทั้งคู่มาเจอกัน และหัวหน้าชินเริ่มจะปรับบทบาทของทีมตรวจสอบให้เข้าที่เข้าทางมากที่สุด เพราะทีมตรวจสอบปัจจุบันก็คือ เรียกได้ว่าคว้าน้ำเหลว ทุกคนก็คือคอร์รัปชันทุกแผนก ตั้งแต่ต้นยันจบแทบจะทุกแผนก เธอเอ๋ยมันมาก คือฉันลุ้นทุกตอนแล้วคือหัวหน้าแผนกก็คือบ้าดีเดือดมากแก ลงทุนมากอะเตะต่อยเอยใดเอยสู้ยิบตาเพื่อที่จะได้หลักฐานมา แล้วที่ฉันบอกว่ารวบแม้กระทั่งบอสก็คือตัวการใหญ่เลยจ้า แกต้องไปดูมันพีคมากทีแรกฉันก็นึกว่าผู้ชายอีกคนจะเป็นตัวร้ายซะอีกแต่เปล่าจ้าแต่ฉันก็พอจะมองออกแหละ ว่าตัวร้ายจริงๆอ่ะไม่ใช่นาง แต่ฉันไม่คิดว่าตัวร้ายคนนั้นจะเป็น คือเรื่องนี้มันไม่ได้ดำเนินแค่ปมเดียวอะแกมันหักมุมซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมา สมองฉันทำงานหนักมาก เคมีนักแสดงคือได้มาก คนขึมๆเย็นชา กับคนพูดมากขี้เล่น หัวหน้าชินกับกูฮันซู แต่เรื่องนี้ไม่ใช่วายนะจ๊ะทุกคน เกี่ยวกับทีมตรวจสอบและดำเนินเรื่องหลักโดยทีมทั้งทีม พระเอกน่าจะเป็นพระเอกสองคนปะหัวหน้ากับกูฮันซูนี่แหละ ฉันเชื่อว่าหลายคนดูเรื่องนี้แล้ว เพราะว่ามันก็นานแล้ว แต่ฉันเพิ่งมาค้นพบ และฉันเชื่อว่าอีกหลายคนยังไม่ได้ดู ลองไปดูทุกคนตอนไม่ได้ยืดยาวเลยด้วย สนุก